ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาในการทำบุญด้วยวิธีการต่างๆ แต่อาจจะไม่มีเวลาไปทำบุญ หรือไม่สะดวกไป ในช่วงเวลานั้นๆ แล้วเกิดข้อสงสัยว่า หากฝากคนอื่นทำบุญ เราจะได้บุญไหม ค่ะคุณผู้ฟัง เรามาไขข้อสงสัยนี้ไปด้วยกันค่ะ การทำบุญคือการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม เป็นการบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา หรือการเจริญกุศลอื่นๆ เพื่อขัดเกลากิเลส ชำระจิตให้บริสุทธิ์ และสร้างคุณงามความดีให้แก่ตนเองและสังคมค่ะ การทำบุญนั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธี ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล การปฏิบัติธรรม การตักบาตร การถวายสังฆทาน ทำบุญตามประเพณี การบริจาคเงินให้กับวัด หรือองค์กรการกุศล การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การทำความดีเพื่อผู้อื่น คุณผู้ฟังคะ หากผู้ที่มีใจอยากทำบุญ ช่วยเหลือ แต่ไม่มีเวลาไปยังสถานที่นั้นๆด้วยตนเอง และเกิดสงสัยว่าถ้าร่วมบริจาคปัจจัยไป จะยังได้บุญอยู่หรือไม่นั้น ในเรื่องนี้ พระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์ หรือหลวงพ่อโกวิท เจ้าอาวาสวัดด่านใน จังหวัดนครราชสีมา ได้ตอบข้อสงสัยนี้ว่า มีทั้งฝากทำบุญได้ และฝากทำบุญไม่ได้ เช่น การรักษาศีล การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ ไม่มีใครที่จะสามารถทำแทนเราได้ค่ะ แต่หากเป็นบุญบริจาค หากเราไม่สะดวกในช่วงเวลานั้นๆ ก็สามารถฝากไปทำบุญได้ เพื่อนำทรัพย์นั้นไปสู่เป้าหมาย บุญก็สำเร็จได้เช่นกันค่ะ แต่ควรเลือกคนที่ไว้ใจได้ ตรวจสอบให้ดีว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า และขอให้ผู้รับฝากทำบุญด้วยความตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะให้บุญนั้นสำเร็จ สิ่งสำคัญในการทำบุญคือการมีจิตที่มีเมตตากรุณา และตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น หากมีจิตที่บริสุทธิ์ การทำบุญในรูปแบบใดก็ย่อมได้ผลดีเช่นกันค่ะ ส่วนการยืมเงินคนอื่นไปทำบุญ จะได้บุญหรือจะได้บาป คุณผู้ฟังคะ การทำบุญเป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งการทำบุญนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบ เช่น บริจาคเงินทำบุญ การทำทาน บริจาคสิ่งของ หรือทำบุญตามโอกาสต่างๆ การทำบุญนั้นย่อมส่งผลดีต่อทั้งผู้ทำและผู้อื่นที่ได้รับบุญ อย่างไรก็ตามค่ะ บางครั้งอาจจะเกิดความจำเป็นที่ต้องยืมเงินคนอื่นทำบุญ เช่น ในขณะนั้นเราอาจจะไม่มีเงินสด เตรียมเงินมาไม่พอ หรือหากจะโอนออนไลน์ ก็อาจจะเกิดการขัดข้องทางธุรกรรม สิ่งที่หลายคนอาจจะเกิดข้อสงสัย คือเราสามารถยืมเงินคนอื่นทำบุญได้ไหม แล้วจะได้บุญหรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถยืมเงินคนอื่นทำบุญได้ค่ะ ถ้าเรามีเจตนาดี และมีเจตนาที่จะคืนเงินอย่างครบถ้วน การทำบุญด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ปราศจากความเห็นแก่ตัว ย่อมได้บุญ และในทางกลับกัน หากยืมเงินคนอื่นทำบุญ ด้วยเจตนาที่จะเอาเปรียบผู้อื่น ย่อมไม่ได้รับบุญ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือความเต็มใจของผู้ที่ให้ยืมเงิน หากผู้ที่ให้ยืมเงินเต็มอกเต็มใจ และยินดีที่จะให้ยืมเงิน ก็ย่อมได้รับบุญเช่นกันค่ะ การทำบุญเป็นสิ่งที่ดี แต่ควรพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ ก่อนที่จะยืมเงินคนอื่นมาทำบุญนะคะ เช่น เจตนาในการทำบุญ ความจำเป็นในการทำบุญ และความเต็มใจของผู้ที่ให้ยืมเงิน หากพิจารณาแล้วพบว่าจำเป็นที่จะต้องยืมเงินคนอื่นมาทำบุญ ก็สามารถทำได้ แต่ควรทำด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง และอย่าลืมคืนเงินที่ยืมให้ครบ เพื่อไม่ให้เกิดการขุ่นข้องหมองใจระหว่างกันนะคะ และต้องกรวดน้ำทุกครั้งหลังทำบุญหรือไม่ คุณผู้ฟังคะ การกรวดน้ำเป็นพิธีกรรมทางศาสนาพุทธอย่างหนึ่ง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลที่ได้กระทำไปแล้ว ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยการรินน้ำลงในภาชนะรองรับ หรือต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปเรื่อยๆ การกรวดน้ำมักจะทำหลังจากทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ทำบุญเลี้ยงพระ หรือในพิธีกรรมทางศาสนาอื่นๆ คุณผู้ฟังคะ ในเรื่องของการกรวดน้ำนั้น อาจจะมีข้อสงสัยว่า แล้วจะต้องกรวดน้ำหลังทำบุญทุกครั้งไหม อย่างเช่น หลังตักบาตรตอนเช้า หรือหลังสวดมนต์ก่อนนอน จะต้องกรวดน้ำหรือไม่ สำหรับในเรื่องนี้ พระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์ หรือหลวงพ่อโกวิท ท่านก็ได้ตอบข้อสงสัยว่า หากเป็นการทำบุญ เช่นการถวายสิ่งของ ถวายภัตตาหาร ควรที่จะต้องกรวดน้ำ เพราะการกรวดน้ำเป็นการแสดงออกที่เต็มอกเต็มใจ ได้ทั้งกาย วาจา และใจ ส่วนการกรวดน้ำหลังทำบุญตักบาตร สวดมนต์ ที่ทำเป็นประจำ สามารถที่จะกรวดน้ำได้ทุกวัน หรือจะกรวดเป็นบางครั้งก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเจตนาของเราดีพร้อม ก็ได้บุญกุศลเช่นกันค่ะ ส่วนวิธีการกรวดน้ำก็สามารถทำได้ทั้งแบบเปียกและแบบแห้งนะคะ หมายถึงว่า กรวดน้ำแบบเปียก โดยใช้น้ำเป็นสื่อ ค่อยเทน้ำลงไปที่รองรับ พร้อมกับอุทิศบุญกุศลไปด้วย และวิธีกรวดน้ำแบบแห้ง คือไม่ใช้น้ำ ใช้แค่การประนมมือ อธิษฐาน นึกถึงคนที่เราอยากให้ผลบุญนี้ก็พอค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เรากรวดน้ำแบบเปียกเสร็จ ให้เรานำน้ำที่เราเทใส่ที่รอง ออกไปรดที่โคนต้นไม้ใหญ่ ที่มีรากลงดินจะดีค่ะ แต่หากบริเวณนั้นไม่มีต้นไม้ใหญ่ ก็สามารถเลือกที่ที่เราสะดวกที่สุดก็ได้เช่นกันค่ะ บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ ส่วนอานิสงส์ของการทำบุญอย่างไรให้ได้บุญมาก คุณผู้ฟังคะ การทำบุญในที่นี้ จะขอกล่าวถึงการให้ทานเท่านั้นนะคะ ซึ่งการให้ทานในที่นี้ จะเน้นที่การสละวัตถุสิ่งของ หรือทรัพย์สมบัติให้แก่ผู้อื่นเป็นหลัก แต่ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับการให้ทานอย่างอื่นๆ เช่น ธรรมทาน การให้ธรรมเป็นทาน อภัยทาน การให้อภัยแก่ผู้อื่น ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยการพิจารณาเปรียบเทียบกัน การให้ทานแต่ละครั้งนั้น จะเป็นผลบุญ หรืออานิสงส์ มากหรือน้อยอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างประกอบกัน ทั้งปัจจัยจากตัวผู้ให้ วัตถุสิ่งของที่ให้ และผู้รับทานนั้นด้วย ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงออกไว้ในที่หลายๆแห่ง โดยสรุปได้ดังนี้ค่ะ การทำบุญให้ทานนั้น เปรียบเสมือน การทำนาปลูกข้าว โดยผู้ที่รับเป็นเหมือนนาข้าว ของที่ให้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ข้าว กิเลสของผู้รับและผู้ให้เป็นเหมือนวัชพืชในนาข้าวนั้น ความตั้งใจของผู้ให้เหมือนความตั้งใจในการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ตกลงในนา ไม่กระจัดกระจายออกนอกนา ศรัทธาของผู้ให้เปรียบเสมือนปุ๋ย ปิติที่เกิดขึ้นกับผู้ให้เปรียบเสมือนน้ำ ผลบุญที่ผู้ให้ได้รับก็เปรียบเสมือนผลผลิตจากการทำนานั้น ผู้รับจึงได้ชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญ การทำนาปลูกข้าวนั้น ถ้าใช้ข้าวพันธุ์ดี ปลูกในนาข้าวที่ดี ดินดี ในขณะหว่านก็ตั้งใจหว่าน ให้ข้าวตกลงในท้องนาอย่างพอดี ไม่กระจัดกระจาย สูญหายไปนอกนา มีน้ำบริบูรณ์ มีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ ไม่มีวัชพืช มาคอยแย่งอาหารต้นข้าว ผลผลิตที่ได้ย่อมมากมาย เต็มเม็ดเต็มหน่วยฉันใด การทำบุญด้วยวัตถุอันเลิศ ให้กับบุคคลอันเลิศ ปราศจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองใดๆ ทำไปด้วยความตั้งใจ อันแน่วแน่มั่นคง ประกอบด้วยศรัทธาอันดี ถึงพร้อมด้วยปิติ เบิกบานใจ ผลบุญที่ได้ ย่อมไพบูลย์ฉันนั้น ค่ะ และคุณสมบัติของผู้ให้ทานที่จะได้บุญมาก การที่ผู้ให้ทานจะได้รับผลบุญมากนั้น ตัวผู้ให้เองต้องประกอบด้วยคุณสมบัติดังนี้ค่ะ ให้ทานนั้นโดยเคารพ ทำความนอบน้อม มีความเคารพด้วยใจแท้จริง ไม่ใช่แค่เพียงร่างกาย ให้ทานนั้นด้วยมือตนเอง ถ้ายิ่งต้องใช้ความพยายามมากเท่าไหร่ จิตก็จะยิ่งมีกำลังมากขึ้นเท่านั้น การทำบุญด้วยความรู้สึกที่หนักแน่นมากเท่าไหร่ ก็จะส่งผลให้ได้บุญที่หนักแน่นมากเท่านั้น เชื่อในกรรมและผลของกรรม ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกที่หนักแน่นเช่นกัน ไม่ใช่ว่าสักแต่ให้ให้ไปเท่านั้น มีความเลื่อมใสศรัทธาในผู้รับทานนั้น เมื่อให้แล้วเกิดปิติโสมนัส จิตใจผ่องใส เบิกบาน การให้ทานเหมาะกับกาลเวลา คือให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการในเวลานั้นๆ ให้ทานโดยสละวัตถุทานนั้นอย่างแท้จริง ไม่มีใจยึดเหนี่ยว ห่วงใยวัตถุนั้นอีก ไม่ว่าผู้รับจะเอาสิ่งนั้นๆไปใช้ทำอะไร หรือเมื่อไหร่ เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน คือให้โดยหวังประโยชน์แก่ผู้รับจริงๆ ไม่ใช่หวังประโยชน์แก่ตัวผู้ให้เอง รู้สึกยินดีในการให้ทานครั้งนั้น ทั้งสามกาล คือทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังจากให้ทานนั้นแล้ว ก็รู้สึกยินดี คือนึกถึงเมื่อใด ก็ยินดีเมื่อนั้น ไม่ใช่ให้แล้ว เสียใจในภายหลัง ให้ทานโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ไม่หวังแม้แต่บุญที่จะได้รับ คือให้เพื่อให้จริงๆ แล้วผลบุญก็จะตามมาเองค่ะ ค่ะ และสำหรับเรื่องราวของการยืมเงินคนอื่นไปทำบุญ ฝากเงินคนอื่นทำบุญ จะได้บุญหรือไม่ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวในครั้งนี้ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผลให้ท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง โชคลาภวาสนา ไหลมาเทมาด้วยเทอญ สาธุ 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 และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ก็ขอฝากคุณผู้ฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทาน ให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบเจอกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ